อยากจะเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าปกติตรงนี้เขาจะเป็นที่ทิ้งของ อ๋อน้าแกเลี้ยว แสดงว่าแกเดินดูแล้ว เราลุ้นอยู่นะคะ ตากล้องลุ้นอยู่ว่าตรงนั้นจริงๆมีเศษอะไรเยอะแยะนะคะ หวาดเสียวอยู่ แล้วเดี๋ยวมันจะฉูดใส่อันตราย โอ้ย เสียงไม้เสียงอะไรเยอะแล้ว เดี๋ยวขอหลบก่อนแค่ฟังฟังกัน ฟัง พี่หนำ เพราะจริงๆตรงนั้นน่ะมันจะมีอะไรเยอะแยะอยู่ มีแค่นี้ ลำพังในป่ายางอย่างเดียวนะคะ มันจะไม่มีอะไรเลย เราเดินตามได้สบายสบาย แต่พอถ้าใกล้ที่เขาปลูกสร้างหนำปลูกสร้างที่พักอะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นที่ที่ ต้องระวังให้มากที่สุดเลย เพราะเราไม่รู้ว่า มันเขาทิ้งอะไรไว้ข้างล่าง แล้วก็ หญ้ามันคลุมอันตราย ฉูดปักขึ้นมาหลายเรื่อง โอ้ เมื่อตะกี้ฝั่งนี้ก็มีกระเบื้องนะ กระเบื้องแตกๆ ช่วงบ่ายเริ่มมีแดดแล้วค่ะ แดด แดดร้อนละ แดดนิ่งๆ เมื่อเช้าไม่มีแดด มันมีว่างนะคะ ไม่มีคนอยู่ แต่ว่าเวลาเขามาตัดยางก็จะมีเสื้อผ้าคนตัดยางอยู่ด้วย แดดร้อน แดดมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ หญ้าเริ่มเหนียว แต่ดินยังชื้นๆอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสามสิบสี่เหลือสิบสี่โสดยางอ่อนนะ เนี่ยกระเบื้อง เนี่ยค่ะ ลากยาวๆไปช่วงบ่าย ที่ขยะพวกนี้นะคะข้างหลังก็จะกองเลย นี่ทำ เราตัดเราก็เดินไปเมื่อช่วงเช้าถึงก่อนเที่ยงเออน้ำค้างยังเต็มเลยหญ้ายังไม่แห้งเดินยังเปียกเลยแต่ตอนนี้หญ้าแห้งหมดแล้วนะคะเนี่ย ออกจะเริ่มเหนียวนิดๆแล้วแดดแดดเริ่มมา นี่นะคะ ไม่ตามแล้ว หญ้ารก เดี๋ยวคิวต่อไปหลังสงกรานต์นะคะตอนแรกกะว่า ไอ้นี่ แต่ว่าพี่ผู้จัดการที่สวนเจ้าประจำสนามบินโทรมาแล้วอุ้ยแมงวัน พี่แมงวันแมงวิ่งชน ตุ๊กตาเลย โทรมาแล้วนะคะบอกว่าเดี๋ยว อ่าเราบอกว่า คือตอนนี้ติดแปลงใหญ่อยู่ยังเข้าไม่ได้ก่อน ตอนแรกตากล้องคิดว่าเขาหยุดยางแกน่าจะช้ากว่านั้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอดีแกโทรมา อ่าจะให้เข้าเลยบอกว่าติดแปลงนี้ก่อนนะคะแปลงนี้เพิ่งเข้าเมื่อวานแล้วคิวมาเขาโทรมาก่อน แกก็เราโอเคถ้าอย่างนั้นเราบอกว่า อ่า เดี๋ยวขอ น่าจะหลังสงกรานต์นะคะถึงจะเข้าให้ได้พี่เขาเลยบอกว่า เดี๋ยวหลังสงกรานต์พี่เขาโทรมาใหม่ <laughs> ว่าจะให้เข้าวันไหน เพราะจริงๆแกโทรมาแกคิดว่าเออถ้าไม่มีคิวก็จะให้เข้าของแกวันพรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทันแล้วเพราะว่า ปีนี้เจ้านี้โทรมาก่อน เข้าก่อน สองสองเจ้านี้ค่ะ เจ้าใหญ่นะคะที่ว่าใหญ่ นะคิวของเราเนี่ยเจ้าประจำของเราเขาจะ ประจำอะ เดือนนี้ ใครโทรมาก่อนเราก็เข้าก่อนแค่นั้นเอง ไม่ตายตัว อยู่ที่ว่า อย่างเจ้านี้เจ้าของสวนเขาจะโทรเองแล้วผู้จัดการจะโทรซ้ำอีกทีหนึ่ง ว่าเข้าวันไหนแต่ถ้าสวนโน้นพวกผู้จัดการเขาจะโทรมา บอกเอง ถาม ว่าว่างไหมถ้าวันนี้สมมุติว่าเราไม่ได้เข้าสวนนี้นะสวนนี้ยังไม่โทรมาพรุ่งนี้เราอาจจะเข้าของเขาไง อ่าเราเสร็จงานอื่นแล้วอะไรเงี้ยแต่พอดี งานนี้โทรมาก่อน ได้คิวมาก่อนงานนี้ว่าปีนี้ ก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์พาไปดูสนามไอ้เครื่องบินกันนะคะ ไปร้อนอยู่แถวๆสนามบิน ไปสนามบินนี่เจ้ายักษ์ไปจอดอยู่นู่นนะคะ เอาเจ้ายักษ์ไปจอดไว้ที่บ้านผู้จัดการเลย แล้วน้าคนขับก็เดี๋ยววันแรกไป ไปรับไปส่งแก เอ้ย แกขับรถไป ขากลับไปรับ พอวันต่อไปแกก็ขับรถไปเอง เพราะแกไปแต่เช้า แกจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป เพราะมันก็ไม่ไกลมาก แปดเก้าโล ไปสนามบินจากบ้านเรา ก็แต่เจ้ายักษ์จอดไว้นู่นเพราะรถมันเยอะ ลำบาก ช่วงแกคือตอนเช้าๆโอเค ไปเป็นตอนเย็นๆเขาเลิกงานกันรถก็เยอะอยู่สนามบินก็รู้กันเนาะ ก็ต้องจอดรถจอดเจ้ายักษ์ไว้นั่น จนเสร็จงานค่ะถึงพากลับ น้าคนขับแกก็ ขับรถไปเองไปกลับ ของแกเพราะว่ามันมันไม่ต้องยุ่งอยู่ ยุ่งจริงนะคะ ไม่ใช่อะไรถึงถึงระยะทางไม่ไกลก็จริงแต่ว่า รถเราอ่ะ เจ้ายักษ์มันเถอะทะด้วย แล้วก็มันไม่เหมือนรถรถยนต์ ปกติมันรถเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยนะคะหรือรถรถทัวร์อะไรเงี้ยเขาก็ ปกติของเขาเวลาแต่มันก็ให้นี่แต่เจ้ายักษ์เรามันจะแบบมองว่าเทอะทะส่วนหนึ่งแล้วก็ช้า นิดนึงจะไปเกะกะเขาตอนเย็นๆด้วยน้าคนขับแก อาจจะเลิกงานสี่โมงครึ่งหรือสี่โมงหรือห้าโมงก็แล้วแต่แก แต่ช่วงนั้นน่ะคือช่วงที่รถเยอะ เออ เราก็จอดน่ะไว้ที่บ้านผู้จัดการล่ะทุกปีเลย ไม่ยุ่ง น้ำมันนี่ก็เดี๋ยวทุกตามไปทีหลัง สะดวกกว่า คนขับก็ไม่เหนื่อย เพราะเวลาเลิกงานไอ้ขับแกบอกว่า ช่วงที่ขับในในแปลงยางเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะเวลาขับกลับบ้านอ่ะพาจะรถกลับบ้านอ่ะช่วงนั้นน่ะเหนื่อยอ่าเราเข้าใจเพราะเวลาออกถนนใหญ่นะคะ เลี่ยงได้เราก็เลี่ยงเหมือนเนี่ยสนามบินก็ทุกปีค่ะต้องมาจอดทิ้งไว้ที่นู่น เดี๋ยวหลังสงกรานต์พาไป นับเครื่องบิน อันนี้ก็เป็นช่วงนี้ก็ให้น้าแก ไล่ไปช่วงนี้บางๆนะบางๆเพราะว่าเขามาตัดหญ้าให้วัวกันด้วย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เช็คเก้าศูนย์ ตากล้องเห็นแดดแล้วจะหาว